สวัสดีค่ะทริปนี้เราพาโอโมไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำทรายทองจังหวัดนครนายกนะคะ เป็นครั้งแรกของบ้านเรานะคะ เห็นเขารีวิวกันไว้ว่าสวยมาก เราก็เลยอยากไปเห็นด้วยตาตัวเองค่ะ เราออกเดินทางจากชลบุรีนะคะ ประมาณเที่ยงนะ แวะซื้อจิ้มจุ่มเจ้าอร่อยที่บ้านบึงกันก่อนค่ะ
นี่นะคะของเรา300 บาทนะจิ้มจุ่มเจ้าอร่อยที่สุดในบ้านบึง ขอบคุณค่ะ ได้กินจนได้เห็นไหมล่ะ โทรแล้วโทรอีกใช่ไหม
เป็นเส้นสีน้ำเงินซะด้วยนะ
โม่จอดนอนแถวนี้ไหม วิวสวยมากเลยอ่ะ
อืม
เนาะป๊าป๊าเนาะ
อืม
ไม่คิดว่าจะอยู่บ้านบึงนะเนี่ย
โอ้
วิวโคตรสวยอ่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่น้ำตกทรายทอง
ขับต่อไปบนสุพรรณิกาอีก 7 กิโลเมตร
กลัวหลงก็เลยเปิดแมปสองเครื่องนะคะ แมปบอกว่าเหลืออีก 21 กิโล ดูซิว่าเราจะหลงไหม เพราะเรายังไม่เคยไปน้ำตกทรายทองเลย โอเค
หลงตั้งแต่ออกจากบ้าน
ฮะ
หลงตั้งแต่ออกจากบ้านแล้ว
หลงตั้งแต่ออกจากบ้านไปหลงอยู่พนัสพานทองอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด
ผ่านออก
โอเค ไปกันเลย มีแดดแล้ว
แบตเต็มแล้ว
Little Journey ออกเดินทางกับเธอและโอโมมีรถบ้านเป็นมันโกของเราไม่รู้พรุ่งนี้ต้องไปที่ไหน แต่ขอมีเธอข้างกันก็พอบางครั้งเราหลงทางไม่ตั้งใจ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้ขับไปตามทางที่ใจต้องการให้ลมทะเลโอบกอดหัวใจ หลงทางบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีกันใช่ไหมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหม ทะเลสวยๆคลื่นซัดเข้าฝั่งเหมือนรักของเราที่อ่อนโยนไปทุกวัน หมูกระทะกับส้มตำรสเด็ดเต็มหัวใจให้ทริปนี้พิเศษไม่ว่าถนนจะไกลแค่ไหน ฉันก็ไปทุกที่เปิดหน้าต่างให้ลมช่วยมาฟังเสียงเพลงโปรดตอนจอดข้างทางและดูดาวกลางคืนกับเธอ แค่นี้ก็สุขใจไม่ต้องการอะไร อะไร ลูกตาม มันก็เป็นสีสัน เก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำนั่งดูดาวกลางคืนกับเธอแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอ โอ้ โอ้ หลงทางบ้านก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ก็ หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอ หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ก็ หลงทางบ้างก็เป็นสีสัน เก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำอ้าว หมูกระทะกับส้มตำรสแต่เต็มหัวใจเหตุทริปนี้พิเศษ ไม่ว่าถนนจะไกลแค่ไหน ฉันก็ไปทุกที่ ตอนตามให้ลมช่วยมาฟังเสียงเพลงโปรดตอนจากข้างทางนั่งดูดาวกลางคืนกับเธอ แค่นี้ก็สุขใจไม่ต้องการอะไร อะไร หลงทางนั้นก็เป็นสีสัน
แต่ไม่เป็นไรไงเราดู เล่น
หลังจากที่เราขับรถผ่านตรงช่วงสันเขื่อนมาแล้วนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราต้องลงไปข้างล่างค่ะ ระยะทางไม่ได้ไกลมากนะคะ ไม่ถึง 1 กิโลเมตร แต่ก็แคบนิดนึง เวลามีรถสวนกันก็พอหลบได้ค่ะ ช่วงที่เรามาถึงนี่นะคะ ก็จะประมาณ 4:30แล้วค่ะ นัดน้องชายของป๊าป๊าไว้นะคะ เขารออยู่ข้างล่างอ่างเรียบร้อยแล้ว วันนี้ที่เราไปเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร เราก็ลงไปหาที่จอดตามอัธยาศัยเราได้เลยค่ะ เขาไม่มีห้องน้ำไว้ให้บริการนะคะ พอนั่งไปสักพักหนึ่งก็จะมีน้องควายค่ะ เป็นฝูงเลยหลายตัวมาก มาคอยเล็มหญ้ากินน้ำแบบนี้เลย
เนี่ยมันรู้
ก็ตื่นมาปุ๊บ
เขาก็
ได้ <laughs>
รถมาก็แบบ
ไปก่อนเวียนหัว
ไหวไหม ไม่ถ้าเราอยู่ข้างหน้า
เดินถอยหลังเหรอ
ว่าไง อันแหน่ อันแหน่ยิ้ม
ตามป๊าป๊าไปอ่ะ <laughs> ให้แม่อุ้มเหรอ อุ้มอีกแล้วเหรอ เดินเองได้ไหม ว้าย เดินเองได้ไหม ฮะ ไม่ยอมเดินอ่ะ ไปดูข้างหลังกัน สต็อปก่อนไหม เหนื่อยแล้วค่ะ โอโม่เหนื่อยแล้วค่ะ โอโม่หอบแยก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 เลยไป
Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. But mother will catch you, cradle and all. Baby is drowsy, cozy and fair. Mother sits near in Her rocking chair. Forward and back, the cradle she swings. Though baby sleeps, he hears what she sings. From the high rooftops down to the sea, no one's as dear as baby to me. Wee little fingers, eyes wide and bright, now sound asleep until morning light.
ปิดตรงนี้แล้วก็ไฟปิด ไฟพี่กิ๊กนะ อุ้ยป้าปิดแน่นมากเลยอะ เปิดไม่ออกพี่กิ๊กหมุนตรงเนี้ย ปิดอะไรขนาดนั้นก่อน ฝาอยู่ไหนคะ
มันไม่ค่อยมั่นคงเลยว่ะ เสียวนะ
มันจะคว่ำไหมอะ
มันล้มทิ้งนี่เป็นตู้แช่ขายเลย
ไม่มันก็ใส่ถาดตู้แช่เลย แต่แบบ กินแล้วแบบ หมูมันจะเน่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขียวแล้ว
คืนนี้โอโม่นอนที่อ่างเก็บน้ำทรายทอง1คืนนะคะ มีรถจอดนอนทั้งหมด3คันค่ะ ไม่มีห้องน้ำไม่มีไฟฟ้า แต่เราไม่ต้องห่วงค่ะ เรามีของเราใช้เอง อยากจะบอกว่าตอนกลางคืนอากาศเย็นสบายทั้งคืนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็จะได้ชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลย
Little Deer Journey ออกเดินทางกับเธอและโอโมมีรถบ้านเป็นมันโกของเราไม่รู้พรุ่งนี้ต้องไปที่ไหน แต่ขอมีเธอข้างกันก็พอบางครั้งเราหลงทางไม่ตั้งใจ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้แค่ไปตามทางที่ใจต้องการ ลมทะเลโอบกอดหัวใจ หลงทางบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีกันใช่ไหม เธอรู้ไหม เธอรู้ไหม ทะเลสวยๆคลื่นซัดเข้าฝั่งเหมือนรักของเราที่อ่อนโยนไปทุกวัน หมูกระทะกับส้มตำรสเด็ดเติมหัวใจให้ทริปนี้พิเศษ ไม่ว่าถนนจะไกลแค่ไหน ฉันก็ไปทุกที่เปิดหน้าต่างให้ลมช่วยมาฟังเสียงเพลงโปรดตอนจอดข้างทางและดูดาวกลางคืนกับเธอ แค่นี้ก็สุขใจไม่ต้องการอะไร อะไร ลูกตาม มันก็เป็นสีสัน เก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำนั่งดูดาวกลางคืนกับเธอแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอ โอ้ โอ้ หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอโอ้ โอ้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  โอ้ก็ หลงทางบ้างก็เป็นสีสันเก็บเป็นเรื่องเล่าไว้ในความทรงจำไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหนแค่มีเธออยู่ด้วยกันก็พอ
เขื่อนขุนด่านปราการชลในวันที่น้ำลง เยอะมาก
จบทริปเที่ยวอ่างเก็บน้ำทรายทองนครนายกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า เราไปเที่ยวที่นครนายกนะคะ ไม่เจอฝนเลยนี่ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ อยู่บ้านบึง ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ทริปหน้าโอโมจะพาไปเที่ยวไหนรอติดตามชมได้เลยค่ะ บ๊ายบาย